ขอบคุณแม่หลายๆ ครับ ขออนุญาตบาดคำครับ เพราะว่าเดี๋ยวสายเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวนะพี่น้องนะครับ หลายผู้หลายคนเพิ่นสินะครับ จ่มให้ป้อยให้นะครับ แบ่งกันเอาคนละนิดคนละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ คือสิบ่ว่ากันนะครับ 0894223471 ครับ 0894223471 นะ รอรับสายนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนปลากัดทุกท่านครับ มื้อนี้ผมก็มาแสบสองล้อไทท้วร์พามาเบิ่งฟาร์มปลากัดครับ ฟาร์มน้อยๆ ครับผม ของจากทรมานฟาร์มนะครับ ไปเยี่ยมชมครับผม เบิ่งรอบๆ ครับ ฟาร์มน้อยๆ เฮ็ดเล่นๆ ครับ ผู้ใดมักปลากัดครับผม บ่ได้ลงทุนหลายครับ นี่ครับผม มันก็มีปลากัดหลายพันธุ์ครับผม มีสายกัด มีแฟนซีครับ นี่ก็บ่ธรรมดา อันนี้ผักจอก อันนี้จอกกุหลาบครับ ใผสนใจมาเอาเลยครับ ให้ฟรี <laughs> นี่นะครับ ทรมานฟาร์มครับ อันนี้แฟนซีครับผม เลี้ยงเล่นๆ ครับ นี่แหละครับ อุปกรณ์การเพาะครับ เพาะง่ายๆ ครับ กะละมังแตก อีหยังแตกครับ เอาผ้าพลาสติกมาปูฮอง เพาะง่ายๆ แบบสไตล์ทรมานฟาร์มนะครับเนาะ นะครับ เลาะชมครับ มีแม่พันธุ์ก็มีเด้อครับเด้อ ไผสนใจ แม่พันธุ์สายกัดก็มีชนะบ้างแพ้บ้างครับ <laughs> เฮ็ดเล่นๆ ขำๆ ครับผม แบบลงทุนหน่อย
เป็นผู้ใหญ่ที่ซอยเหลือนำพาให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองต่อไปว่าซั่น หลังจากภาพนะครับ ข้อความดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปครับ ก็ได้มี